สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาโชว์รายได้นะครับเพื่อนรายได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยบ่ายสองตรงเป๊ะเลยเพื่อนบ่ายสองเป๊ะมันปรับปั๊บทันทีเลยเพื่อนนะครับ ซึ่งจริงๆผมอยากทำคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมก็เลยดูรออีกวันหนึ่งซิว่า ยอดเงินเหรียญมันจะเพิ่มขึ้นเยอะไหมนะเพื่อน ผมก็เลยได้คำตอบนะครับ วันนี้นะผมบอกเพื่อนก่อนนะวันนี้นะครับ ยอดเหรียญผมเพิ่มขึ้น10เหรียญ นะครับ เมื่อวานยอดเหรียญผมเพิ่มขึ้น10เหรียญนะครับ แล้วก็เมื่อวันก่อนนะที่ว่าผมเนี่ยผ่านโฆษณาเอ้ยไม่ใช่ดิแตะ100เหรียญนะ100เหรียญแตกนะครับ ก็คือเพิ่มจาก88เหรียญมาเป็น101เหรียญก็คือเพิ่มขึ้นมา12เหรียญนะครับ เนี่ยผมเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ย ยอดของผมมันจะสวิงอยู่อย่างเงี้ยแหละเพื่อน ตั้งแต่แรกเนี่ยที่ผมสังเกตนะมันจะเพิ่มขึ้น 5.5 เหรียญนะฮะต่อเนื่องกันเลยเพื่อนแล้วก็จะมาที่6เหรียญ7เหรียญ8เหรียญแล้วก็มากระโดดที่12เหรียญที่ผมได้12เหรียญเนี่ยที่ว่าแตะ100เหรียญนั่นแหละเพื่อนนะครับแล้วก็เมื่อวานเพิ่มขึ้นมา10เหรียญวันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก10เหรียญเพื่อน10เหรียญไม่ใช่น้อยๆนะคูณอัตราแลกเปลี่ยนต่างประเทศดู ผมใช้เรทขั้นต่ำเลยนะ34 340 บาทต่อวันเฮ้ยมันคือค่าแรงขั้นต่ำเลยนะ แล้วถ้าเราได้อย่างนี้ทุกวันทุกวัน เดือนหนึ่งอ่ะได้อย่างนี้ทุกวันเดือนหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ 9,000 9,000 ก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะเพื่อนถ้าเราอยู่บ้านนอกเนี่ยเราก็แทบจะไม่ค่อยใช้กินอะไรเนาะ ก็ซื้อของอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะมากมีเงินเก็บด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ใช้เวลาในการทำคลิป แป๊บเดียวไม่นานเรามีเวลาไปทำอย่างอื่นอีก บางทีเนี่ยอาจจะเป็นแค่อาชีพเสริมด้วยซ้ำ นะครับ นะใช้เวลาน้อยมากนะครับถ้าเพื่อนสังเกตช่องของผมดูนะเพจผมเนี่ยผมลงคลิปเยอะไหมไม่เยอะ บอกเลยไม่เยอะนะครับ แต่เหรียญขึ้นเยอะ นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นด้วยที่คลิปเก่า อาจจะเป็นที่คลิปเก่าด้วยนะครับมีการเข้าถึงเรื่อยๆนะมีการเข้าถึงเรื่อยๆนะครับโฆษณาก็มีเข้ามาเรื่อยๆเพื่อนๆก็เลยเห็นโฆษณาแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณาให้ผมนะครับ นั่นแหละนะครับก็จริงๆคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆมาเห็นตัวเลขนะครับจะได้มีกำลังใจว่าเฮ้ยมันได้เงินค่าแรงขั้นต่ำเลยนะต่อวัน นะครับ นะฮะแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งเอฟเฟกต์เพื่อนๆนะครับ ตอนแรกผมว่าจะ อุบไว้ก่อนนะครับพูดเลยแล้วกันนะเพื่อน เพื่อนๆรอดูนะใครที่ยังไม่ปิดตัวเองนะครับยังเดินหน้าต่อนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเร่งให้ผ่านเกณฑ์เพราะเอฟเฟกต์ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือ ปีใหม่นะครับปีใหม่ มันจะได้เงินเยอะกว่าทุกเดือน จริงๆเพื่อนจริงๆนะครับ ซึ่ง ยูทูบเบอร์เองนะครับ หรือครีเอเตอร์คนเก่าๆนะเนี่ยเขาจะรอนี่แหละสิ้นปีนะครับ มันจะมีเงินก้อนหนึ่งที่มันเยอะกว่าทุกๆเดือนนะครับเพื่อนใครที่ยังสู้ต่อเพื่อนๆต้องรีบเอาให้ได้นะครับ เพราะบางอย่างผมแนะนำเพื่อนๆไปแล้วมันสามารถทำได้จริงๆนะใครที่ยังมีเพื่อน น้อยก็รีบ รีบดันตัวเองเพื่อนรีบดันนะครับ ส่วนนาทีเพื่อนก็พยายามผลิตคลิป เดี๋ยวนี้เพื่อนๆจะไปถ่ายคลิปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าถ่ายแบบไม่รู้เรื่องไม่ได้นะไม่รู้เรื่องหมายความว่า เห็นอะไรก็ถ่ายอ่ะเห็นท้องฟ้าเพื่อนก็ถ่าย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 นะครับ มันไม่ได้เพื่อนต้องมาคิดคอนเทนต์ทำเรื่องอะไรก็ได้ที่เพื่อนถนัดแล้วก็ ลองอัพลงดูซิว่าเอ้ย feedback หรือเพื่อนๆมีเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับตัวคลิปไหมถ้าเฮ้ยเพื่อนสนใจเรื่องนี้นั่นแหละมันอาจจะเป็นทางของเราก็ได้เพื่อนๆนะครับ นะฮะเพื่อนต้องรีบค้นหาตัวเองให้เจอนะแล้วก็รีบผลิตผลงานนะครับเพื่อนมันได้เงินจริงๆนะมันได้เงินจริงๆนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละอยากมาบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยยอดเงินมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่นะ ครับนะฮะเราเป็นมือใหม่นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเพื่อนต้องสู้ๆนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ